ฮัลโหล อันนี้ไม่เทสแล้ว เอาจริงเลย ก็มีคน ที่จริงต้องบอกนี่ก่อนนะ บอกศักราชก่อน วันนี้วันพฤหัสเนาะ เดี๋ยวรอดู เมื่อวานก็พูด ไง จำไม่ได้ เอ้า ไปกดอะไร กดโครเมียม ที่จริงต้องกดอันนี้ Thunderbird Mail พาไปกดเปิดโครเมียม เว็บเบราว์เซอร์ <laughs> วันนี้ก็ วันพฤหัสขึ้น 14 ค่ำเดือน 12 ปีมะโรง เสียงอะไรดังตุ้งมา ก็ขึ้น 14 ค่ำ พรุ่งนี้ขึ้น 15 ค่ำวันพระ ครับ เสียงตุ้งนี่มัน Will Linux Earth My Die ทำหัวข้อให้มันน่าตกใจเลย เขาบอกว่า Linux จะมาลบไดของฉัน เขียนถึงคุณเป็นศักดิ์สว่างเนตรนะ I want to install Linux on my Windows ผมไม่เข้าใจ ลบก็ลบไป ผมก็ลบเองบ่อย เดี๋ยวลบ เดี๋ยว install จนไอ้เจ้าหน้าที่ที่บริษัท Google มันรำคาญนะ I want to install Linux on my Windows to write. How can I <laughs> make uppercase, lowercase eating tier same on Linux? อะไรก็ไม่รู้ เขา no reply เลย ถึงคุณเป็นศักดิ์สว่างใน Gmail เนี่ย ผมไปลบไดเขาหรือเปล่านะ ผมก็ไม่ได้ลบเนี่ย หรือว่ามันเป็น นัยยะแอบแฝง ช่างแม่มันอย่าไปสนใจ มันลบเราก็ลงใหม่ เพราะว่าผมแยกน้ำแยกเนื้อนะ แยกที่ Data ไว้ส่วน อันนี้ SolidWorks เมื่อวันก่อนลงไอ้นี่ไว้ อ๋อ บางทีลูกน้องไอ้ไก่ ลูกน้องเทพมัน ก็สวมรอยเข้ามาทำอย่างนี้ Download the ebook ใช่ ต้องการคู่มือการใช้ SolidWorks ในส่วนของ eDrawing ดาวน์โหลดเลยนะ ปุ้ง ต้องทำไงต้องจ่ายตังค์หรือว่าต้องจดทะเบียน ยืนยัน โหมันช่างยิ่งใหญ่เหลือเกิน จอบฟังก์ชัน <laughs> Welcome back ยินดีต้อนรับการกลับมาคุณ pensak-sawangnetr Not you click to update ไอ้เรื่องจอบฟังก์ชันในเรื่องใหญ่นะ ต้อง ไม่มีงานทำเนี่ย จะให้ลงความเห็นว่ายังไง เป็น student ไปก็แล้วกัน student ระดับของความสนใจ ทั่วไป แล้วผมจะดาวน์โหลดคู่มือการใช้งานได้ใช่ไหม อ๋อเป็นมีเดียไม่เอาเอาไว้นี่ มีเดียอยู่บน นี่เยอะแยะไป เสียเวลาผมแล้วเนี่ย ไปดูที่ตรงนี้ดีกว่ามีคนมาฟ้องว่า หลังวัดราชนัดดาเนี่ยมันมีที่คุมขัง ผมก็พิมพ์คำว่าวัดราชนัดดาลงไป บน Google เนี่ย แต่เขาตอบกลับมาเป็นตอกวัดราชนัดดา ระบบ Google นะ ตอกมันเข้าทางด้านนี้ได้เนี่ย แล้วก็มาทะลุออกทางหลังวัดตรงนี้ได้เนี่ย เมื่อกี้ก็ใช้ Street View ก็ Street View ก็ลากกล้องเดินดูไปเรื่อยเลยมันเป็นกำแพงริมคลองเนี่ยตรงเนี้ย ก็มองอะไรไม่รู้เรื่องแล้ว กำแพงวัดราชนัดดาเป็นตากงจักรดูน่ากลัวมากเลย กงจักรของทหารบกอ่ะ สำหรับผมแล้วก็ ไม่มีความคิดเห็นเครื่องบินลำเมื่อกี้บอกผมมาว่า เดี๋ยวดูด้วยไอ้นี่ดีกว่า ขยายตรงนี้นะ เนี่ย ตรงลานจอดรถนี่เป็นจุดที่ควรจะให้ความสนใจ ลานจอดรถเนี่ย ปิดอันนี้ไว้ก่อน Thunderbird Mail มาดูที่ตรงนี้ เต็มจอเลยเห็นไหม เอานี่สักหน่อยเอา Label and Border โชว์ด้วย Google Hybrid อันนี้อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย วัดราชนัดดานะ ก็ แผนที่ ESRI มันใช้ภาพหลังสุดมันไม่ทันสมัย มันไม่ใช่ภาพปัจจุบันมันไม่ใช่แบบนี้ ของ Google มันรู้สึกจะทันสมัยกว่า Satellite ของ Google RUHD RU นี่หมายถึงรัสเซีย ตรงนี้เห็นไหม ภาพปัจจุบันมันเป็นลานจอดรถ เวลาผมเดินกลับจากโบสถ์พราหมณ์ โบสถ์พราหมณ์จะอยู่ข้างล่างแถวๆเนี้ย เดินมา ก็จะมีคนเดินออกจากลานจอดรถนี่เป็นประจำเลย 3-4 คน 5 คน 10 คนเดินออกมาตรงเนี้ย ก็ไม่รู้ว่าในบ้านหลังใหญ่รอบๆนี้มันจะเป็นบ้านพวกเนี้ย มันจะเป็นเซฟเฮาส์สำหรับขังคนแบบชั่วคราวหรือเปล่า แล้วจะเอาไปขังจริงๆก็ขังที่ตรงนี้เนี่ย อาคารราชดำเนิน เป็นอาคารราชพัสดุเป็นของหลวงอ่ะ ตรงนี้ที่หนึ่ง ตรงนี้ที่หนึ่ง แล้วก็ตรงนี้ทั้งแถบเลยเนี่ย เนี่ยตรงนี้ ตรงนี้ นี่อาคารราชพัสดุ ตรงนี้ก็ด้วย หลังจากที่เบนซ์ทองหล่อ เอ้ย เบนซ์ไอ้เนี่ยถูกไล่นะ เบนซ์ธนบุรีถูกไล่ ร้านหนังสือสุดขอบฟ้าก็ถูกไล่เลิกหมด เขาก็คงจะรวยไปทำอย่างอื่นแทน ไปตั้งโชว์รูมขายที่อื่น ไอ้พวกวังของไอ้พระเจ้าแผ่นดินนี่ผมพูดใส่ร้ายโดยที่ไม่ได้สอบสวนแล้วนะ ก็เล่าให้ฟังตรงเพราะว่าไม่รู้เรื่อง เดาว่าเป็นอย่างนั้นไปก่อน ถ้าเผื่อมันไม่เป็นจริงก็มาแจ้งให้ผมทราบ ผมก็ต้องขอโทษเขาแล้วก็บอกว่าพูดใหม่ พูดว่ามันไม่ได้เป็นจริงอย่างนั้น นี่ก็ตั้งข้อสันนิษฐานไป 1 2 3 4 5 พวกเนี้ย เป็นอาคารตึกแถวสูง 4 ชั้น 5 ชั้น 4 ชั้นเนี่ย แล้วตึกเรียงกันขนาดเนี้ย จะมีห้องสำหรับควบคุม เป็นหอพัก เป็นที่คุมขังได้เต็มอัตราศึกเลยอ่ะ เนี่ยตรงเนี้ยที่ให้ความสำคัญเนี่ย ตรงนี้เพิ่งยึดใหม่ เพิ่งยึดเพิ่งสร้างใหม่เนี่ย ไม่รู้พระเทพหรือพระชัยเข้าไปยึดไปสร้าง น่าจะเป็นแปะจากทิพย์มากกว่า เขาฟ้องผมเรื่อง วัดราชนัดดา ตรงนี้เป็นอาคารเจษฎาบดินทร์ เครื่องบินลำที่ผ่านมาล่าสุดก็บอกว่ามันไม่ใช่อาคารเนี่ย ปล่อยให้ดูภาพมัวๆอยู่ตั้งนาน รอบๆวัดราชนัดดามันจอดรถได้ไม่รู้ว่าเก็บสตังค์หรือเปล่า เนี่ย จอดรถแล้วพอ พอเดินกลับมาจะเอารถหรือไงจะไปเอารถขับรถกลับก็อาจจะถูกจี้ตรงจุดนี้ก็ได้ ถูกจี้ถูกจับตัวไปแล้วก็ พอจะได้เอากุญแจไขรถไง ปล่อยให้ไปทำธุระก่อน เขาเล่าให้ฟังอย่างนี้นะ เนี่ยในวัดคงไม่มีที่คุมขังอะไรถ้าจะมีก็มีตึกนี้เนี่ย เพราะตรงนี้มันเป็นร้านค้าคนชอบเข้ามาเที่ยวเนี่ย ร้านขายพระขายหนังสืออะไรพวกเนี้ย ด้านข้างเนี่ยหลังวัดราชนัดดา เข้ามาเที่ยวอาจจะถูกจับตัว แล้วก็ไปตามเรื่องที่ผมโม้ไว้เมื่อกี้เนี่ย ก็คือตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ รวมทั้งนี้ด้วยป่ะถ้ายังไม่ปรับปรุงนะ ถ้ายังไม่เคลียร์ตรงนี้เนี่ย ส่วนนี้เขาเรียกวัดเทพธิดาราม ตรงนี้เรียกวัดราชนัดดาเนี่ยสองวัดติดๆกันเลย ในวัดถ้าจะถูกดัดแปลงเป็นที่ขัง หลอกพระต่างจังหวัดมาแล้วเอามาขังจับตัวก็ต้องไปแจ้งเจ้าหน้าที่ผมก็ไม่รู้ว่าแจ้งใครนะ แจ้งเจ้าหน้าที่เข้าไปเคลียร์ ก็วัดมหานพเนี่ยวัดพระภาคใต้เนี่ยเขาชอบเล่นงานผม อาจารย์ พระที่ผมแขวนคออาจารย์ชัยวัดบางธง จังหวัดกระบี่ เนี่ย ถ้ามากรุงเทพพระก็จะมาพักที่วัดเนี้ย พระภาคใต้อย่างนั้นเลย วัดมหานพรวมทั้งไอ้คนสีไวโอลินนั้นด้วยก็มาจากใต้พังงาเนี่ย มันน่าจะนอนวัดนี้มากกว่า แล้วมีอะไรอีกไม่มีแล้ว อ๋ออยู่ใกล้ตอกตึกดิน รู้เลย เสียงพายคอยเล่าให้ฟังตลอดเวลาที่เดิน ก็ไม่รู้ว่าจะเชื่อดีหรือเปล่า ก็สรุปว่าได้รับคำฟ้อง ตอกตึกดินผมก็สรุปว่าตรงลานจอดรถนี้กับ ไอ้รถที่จอดรอบๆวัดเนี่ย นอกนั้นก็ไม่มีความคิดเห็นอย่างอื่น แล้วมีอะไรอีกนะ อย่างอื่นก็ไม่มีแล้วเดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นี่ก็หลายร้อยเมกะไบต์แล้ว อ๋อ ก่อนหน้าตอนนี้มัน 11 นาฬิกาประมาณ 9 โมงมั้ง 8 โมง 9 โมงเครื่องบินใบพัดทหารอากาศบินผ่านมาบอกว่า บ้านตรงเนี้ย นี่ต้องพิมพ์ไอ้นี่ซะแล้วเนี่ย Google Drive มาใหม่ ต้องพิมพ์ pensak-sawangnetr ใหม่ pensak-sawangnetr เสร็จทะลึ่งมาอยู่รัฐฟลอริดา บ้านเพ็ญศักดิ์อยู่ตรงเนี้ย ซอยพรสว่าง2/4/7ในบ้านเพ็ญศักดิ์ เครื่องบินที่บินผ่านตอนเช้าบอกว่าบ้านหลังเนี้ยบ้านกลางนาเนี่ย บ้านหลังเนี้ย พิกัดเท่าไหร่ 13.914617 แล้วก็ 100.461775 พิกัดเนี้ย ก็ เขาว่าถูกดัดแปลงเป็นที่คุมขังมันก็ มีสิทธิ์ที่จะถูกดัดแปลงเพราะว่ามันเข้าถึงยากกำแพงมันล้อม ตรงนี้บูรวาดไรก็มีกำแพงกั้น ตรงนี้ก็มีกำแพงกั้น เข้าไปก็ต้องเป็นในรูปแบบของคนหาปลาอย่างเดียวอะเดินเข้าไปคงจะโดนไล่ ตรงนี้บ้านน้องชายชื่อพิษณุสว่างเนตร ส่วนไอ้หลังเนี้ยไม่รู้มาได้ยังไงอยู่ๆมันมาได้ไงเนี่ยบ้านตรงเนี้ย นี่บ้านไอ้10 ล้อมานะสีปิ่นไง อ๋อไม่ใช่เลยบ้านไอ้มานะสีปิ่นหลังนี้เนี่ยที่10 ล้อจอดอยู่เยอะนี่บ้าน ไอ้ เอก บ้านไอ้เอกหลังนี้ ตรงนี้เป็นบ้าน ใครวะ นี่บ้านพี่แมง มงคลสมทรัพย์ บ้านไอ้เอก ตรงนี้มันถังเก็บน้ำหน้าบ้านผม บ้านไอ้เอกก็หลังนี้ ไอ้เอกไอ้เป็ก ตรงนี้บ้านพี่แมงร้อยพันโทมงคลสมทรัพย์เนี่ย เมื่อวานเห็นรถมาจอดแล้ว แต่เขาก็ไม่ออกมาทักไม่มาคุยไม่มาคุยคง คุยไม่ได้คงจะมีปัญหาหลายอย่าง ก็ไม่คุยก็เหมือนไม่ใช่พี่น้องไม่ใช่ญาติกัน คนละพวกกัน ส่วนในแคมป์คนงานนี่ค่อนข้างมีปัญหาที่เฝ้าตึงแคมป์อยู่เนี่ย เจ้าของที่ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านไปผ่านมาเจ้าของที่ ลูกกีแดงบ้านอยู่ริมแม่น้ำอ่ะ บ้านเนี้ยบ้านหลังใหญ่ พี่ไพฑูรย์สมทรัพย์พี่เล็ก เป็นเพื่อนวิ่งเล่นกันมาตั้งแต่สมัยเด็กๆอยู่สมัยก่อนบ้านเดิมผมอยู่แม่น้ำ เขาบอกว่าตรงนี้ซอยพรสว่าง ตรงเนี้ยตรงริมแม่น้ำมีบ้านอยู่หลังบ้านหลังใหญ่ ไม่เห็นมีเลยมีแต่บ้านหลังนี้ ซอยพรสว่าง น่าจะเป็นบ้านหลังนี้เปล่าวะ มองไม่ค่อยรู้เรื่องซะแล้ว ไม่มีนะดูแล้วไม่มีแผนที่นี่มันก็ทันอัปเดตล่าสุด ตรงนี้ต้องเป็นบ้านป้าแดงอ่ะ บ้านพี่เล็กบ้านยายแดง นามสกุลสมทรัพย์นะไม่ใช่ยายแดงศิริกิจ บ้านพี่เล็ก เขาบอกตรงนี้มีบ้านหลังใหญ่อยู่ก็มองดูในแผนที่ไม่เห็นมีไม่กล้าเดินเข้าไปตอนเด็กๆอยู่ที่เนี่ยเติบโตมาจากที่นี่ แล้วถูกไล่ที่ย้ายเข้ามาอยู่ในคลอง เข้ามาอยู่ตรงหลังเนี้ยเนี่ยคลองบางน้อยเนี่ย ไอ้จวบมันไล่ อ๋อเดี๋ยวจะให้ดูแผนที่ตรงนี้เนี่ย ก็จะถามว่าไอ้ที่มันเป็นบ่อๆที่เขาทำวงๆไว้มันคืออะไร ตรงบ้านเนี่ย ที่บอกพิกัดไปเมื่อกี้เนี่ย ถ้าเข้ามาซอยบางพลับ 4/7 เนี่ย เขาจะเขียนว่าทางตันนะ เนี่ยทางตันเนี่ยแล้วบ้านก็จะอยู่ข้างในตรงเนี้ย ตรงนี้ก็ที่พี่สาวเนี่ยมีรั้วมีอะไรอย่างดีเลย เมื่อวานในวุฒิ บ้านในวุฒิเข้าซอยเนี่ย เนี่ยบ้านหลังใหญ่เมื่อก่อนไอ้ชัยอยู่บ้านเนี้ย เดี๋ยวนี้ไม่มีไอ้ชัยแล้วมั้ง เนี่ยบ้านหลังเนี้ย เมื่อวานในวุฒิขี่มอไซค์วุฒิโตชิบ้าขี่มอไซค์มาแต่ไม่ได้พูดอะไร ไม่พูด ผมก็ไม่พูดผมไม่ค่อยนั่นนะ คนละวงการกันเขาวงการค้ายา บ้านสีฟ้าเนี่ยอยู่ด้านซ้ายมือที่ผมนั่งอยู่เนี่ย ถ้ามองจากบ้านสีฟ้า ลงมาก็จะเห็นบ้านผม ไม่เห็นไว้ต้นไม้บังหมดเลย ต้องเอาไปมองข้างนอกเนี่ย เนี่ย บ้านผมอยู่ตรงนี้เนี่ย อยู่หลังกอไผ่เนี่ย นี่ไงบ้านผมเนี่ย pensak-sawangnetr นั่งอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย อันนี้ต่อเป็นโรงไอ้ข้าง ตู้เย็นวางไว้เป็นโรงเขาจะชอบไอ้แปะไอ้ชัยไอ้ ไม่รู้รวมไอ้เทพเลยเปล่า ไอ้เทพบอกจะช่วยเอาปืนมาให้เอารถยนต์มาให้เอาเงินเดือนมาให้ก็เงียบเลย แถมมีคนใส่ร้ายไอ้เทพอีกไอ้เทพไอ้สิรินธรน่ะ อ๋อได้ยินนะ นึกว่าเข้าข้างผม นี่เงารถไอ้นี่เงารถ Google ถ่ายรูป Google Street View ถ่ายรูปถนน เนี่ยฝีมือไอ้ชัยกับไอ้แปะเนี่ยสร้างเป็นส้วม ที่ดินย่าผมเนี่ยที่ดินของบ้านผมทั้งนั้นเลยเนี่ยนี่บ้านผม เขามาสร้างเป็นส้วมขี้เอาไว้จะได้เกลียดชังกัน ไอ้สัตว์ ตรงนี้ก็มาถมเอาไว้เนี่ย ถือวิสาสะใหญ่ พอทุ่งมันถมมันก็บอกแม่มันชื่อสิริกิติ์ให้ถม มันอ้างอยู่อย่างเนี้ย เฮ้ยผมพูดเกินเรื่องแล้วจะให้ดูจำได้ปะ ข้างหลังบ้าน ที่ว่าเป็นบ้านหลังใหญ่กลางนามองเห็นหลังคาเนี่ย จะให้ดูในแผนที่อ่ะ แผนที่เนี่ย ไปยังไงอ่ะโอ้โห ไปยังไงให้มันเร็วๆไปตามแม่น้ำแล้วกัน ว่ายน้ำไปปื๊ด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  ผ่านคุกเราไม่เข้า ทำเมินอ้าวเจอนี่ เหมือนเม็ดถั่ว อันนี้ก็ชัดขึ้นมาหน่อยนะ Google Hybrid แต่อันนี้มันไม่ทำงานแล้วนะ เดี๋ยวให้เวลามันสักหน่อย <laughs> ที่ยังล้าเลยนะ เนี่ยของ ESRI เขาจะเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวให้ดูเปรียบเทียบกันนะ เอาให้เต็มที่เลยเนี่ย ก็จะถามว่าไอ้ถุงตรงนี้มันเป็นถุงเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย มันใช้ถุงปุ๋ยใส่อะไรใส่ ดูแล้วมันน่ากลัว <laughs> คิดมากกลัวเป็นศพคน ช่วงนี้ยังไม่สร้างบ้านถูกขุดเป็นบ่อน้ำ ก็ พอจะให้ดูตรงนี้ไม่ทำงานเลย ขยับหน่อย action มันหน่อย Google Satellite ธรรมดาก็แหละ Google ดูเรียบร้อยเลยนะไม่มีเงาอะไรดำๆมาบังถุงนี่หน่อยหนึ่ง เดี๋ยวพอเปลี่ยนมาเป็น ESRI จะเป็นบ่อขนาดใหญ่เลย เอาอีกครั้งหนึ่งนะ เห็นป่ะ ว่ามันต่างกัน ก็มีคำถามว่ามันไอ้บ่ออะไรมันอยู่ในบ่อนั่น เนี่ยมันมีอะไรอยู่ในบ่อ อันนี้เป็นแผนที่ของ ESRI ก็คงจะแค่นี้แล้วมั้งครับ แล้วต้องออกไปอีกไหมไปมันได้อะไร พยายามขยันขยอให้ไป รู้ผมรู้ก็รู้อ่ะ ไปแล้วมันทรมานเนาะ ก็จะให้ดูว่าเวลานั่งรถเมล์แล้วอาการผมเป็นยังไง อาการเวลานั่งรถเมล์ อันนี้เวลามันจะได้เบา memory ลงไปหน่อย ปิดเลย เวลาผมนั่งรถเมล์แล้วผมจะมีอาการแบบนี้เนี่ย มันจะมีรูปผมติดไหม ไม่มีซะแล้ว แต่กล้องนี่มันทำ ไม่มีก็ไม่ต้องแสดง แต่ในไอ้นี่มันมีนะ มันแย่งกันป่ะ มันมาแย่งพอร์ตไปหมดเลย ไอ้เว็บแคมของกู Ubuntu เนี่ย มันจะมีรูปเวียนหัว เดี๋ยวถ้ามีแล้ว เดี๋ยวทำให้ดูกันแล้วกัน <laughs> ครับ โอเค สวัสดี